สวัสดีค่ะ พบกับช่องบ้านเลขที่ หนึ่งหกแปด Channel by แม่สดนะคะ วันนี้จะพาท่านผู้ชมไปทำผักโขมอบชีสนะคะ พอดีวันนี้ที่บ้านมีแขกรับเชิญนะคะ เป็น เอฟ ซี ค่ะ ก็เป็นเพื่อนของลูกๆนะคะ เดี๋ยวจะเชิญเขามาช่วยเก็บผักโขมที่เราปลูกเองกันนะคะ ค่ะอันนี้เป็นผักโขมที่เราปลูกเองนะคะ วิธีการตัดก็คือเนี่ยค่ะเขาโตมากเลย เราจะตัดสูงจากพื้นนะคะประมาณหนึ่งคืบค่ะ อย่างนี้นะคะ เหลือตอเข้าไว้เดี๋ยวเขาจะแตกใหม่ ตอนนี้สามารถที่จะเอ่อให้เขาแตกได้ สามถึงสี่ ครั้งเลยนะคะแล้วตัดออกมาอย่างนี้ค่ะ สดๆเลยค่ะ เอฟ ซี ลองตัดดูค่ะ อย่าตัดนิ้วตัวเองนะคะ ผักโขมเรามีทั้งสีแดงและสีเขียวนะคะ วันนี้เราจะใช้ผักโขมสีเขียว สีแดงเราก็ทำได้ แต่ถ้าเกิดเราเอาไปปนกันมันอาจจะไม่สวยนะคะ
โหละ
สีเขียวนี่โตเร็วกว่ามากเลยค่ะ ปลูกพร้อมกันนะคะ เกินก็ไม่เป็นไรครับ เกินนิดหน่อยมอสนี่ก็คือก้มลงไปข้างล่างด้วยครับ
หนึ่งคืบเหรอ
เอาเหนือพื้นครับ จากพื้นขึ้นมา
อ๋อ เหนือพื้นหนึ่งคืบเหรอ
จากพื้นขึ้นมาหนึ่งคืบประมาณนั้น
เนี่ย
เออ
คืบหนึ่ง
เหลือตอไว้คืบหนึ่งอ่ะ
ผักสดมาก เราต้องเอาเยอะแค่ไหน
โอ้นี่ตัวต้นนี้ เอานั่นนะคะเราเอานี่เลย เราเอาหมดเลย เพราะเดี๋ยวเรา
โอ้หมดเลย
เราใช้ไม่หมดไม่เป็นไร
เยี่ยมเลย
เพราะว่าเดี๋ยวมันแก่แล้วจะไม่ได้
อืมโห
เราใช้ไม่หมดเราก็ลวกแล้วก็เก็บเข้าช่องฟิตได้
แข็งแรงแน่นอน
อืม ท่านผู้ชมคะวันนี้เราได้แรงงานนะคะ แรงงานกิตติมศักดิ์ ผักโขมนี่ปลูกข้างบ้านนะคะ เราเอ่อออกมาเก็บกันตอนนี้เวลาประมาณหนึ่งทุ่มค่ะผักโขมนี้ใช้เวลาปลูกประมาณสี่สิบวันนะคะสี่สิบวันยอดกำลังสวย อันนี้เป็นยอดแรกเดี๋ยวเขาจะแตกให้อีก
ต้นอันนี้ก็ยังยังไม่ต้องตัดนะ
เตี้ยๆก็ปล่อยให้มันโตแล้วเอาตัวเอาที่สูงๆกินก่อน คือการแย่งแสงมันนะเนาะมันไม่ได้เอานี่นี่นี่อีกต้นหนึ่งครับใส่นี่เลยครับเหรอเอากรรไกรมันตัดไม่ได้เหรอลูกมันพังแล้วเหรอเอาไม่เป็นไร
ใช่
ผักแม่แข็งแรงเกิน
กรรไกร
แม่แข็งแรง
เอฟ ซี บอกเนี่ยค่ะกรรไกรหักเลย ผักแข็งแรง
อันนี้น่าจะได้มั้งอันนี้น่าจะได้อยู่
แข็งแรงจริง
อืม
กินดูได้นะ ไม่ได้ฉีดยา ไม่ได้ฉีดยาครับ อืม ก็คือเป็นลองลองดูสีเขียวเราลองชิมผักสดกันนะ
เอามา
ว่าเป็นยังไงผักเราไม่ได้ฉีดยานะ
อืม
ลองชิมสีเขียวดู
อร่อยอร่อยอร่อยครับ
อร่อยนะ
กินเหมือนเนื้อหมูเลย
มันมันเหมือนเปลือกของแอปเปิล
ลองกินสีเขียวดูน้องกาย
เออใช่
ใช่ไหมเปลือกเปลือกแอปเปิล
แม่ว่าสีเขียวกลิ่นมันจะแรงกว่าไหม
มีไฟเบอร์สูง
เหมือนเปลือกแอปเปิลนะแม่
เนาะ
สีเขียวกลิ่นจะแรงใช่
อืมแต่อันนี้ อันนี้เวลาลวกออกมามันจะมีสีเลย
อืม สีแดงกลิ่นมันจะอ่อนกว่า
ค่ะแล้วเดี๋ยวเราไปทำอ่าไปลวกผักโขมนะคะ แล้วก็ไปทำผักโขมอบชีสกันเลยค่ะ ถ้าเราได้ผักโขมมาทั้งต้นนะคะ เราก็จะเอาก้านอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปล้างนะคะ แล้วก็ก้านแบบนี้เราเอาไปปอก แล้วก็เอาไปผัด เป็นเหมือนก้านคะน้าได้ค่ะ ตรงนี้นะคะ
ว่ารุ่น
ขั้นตอนลวกเดี๋ยวพอเราลวกแค่ห้านาทีห้านาทีปุ๊บเราก็น็อกน้ำเย็น เนี่ยเรากินได้หมดเลย ต้นนี้สูงที่สุดเลยเธอ
ผักโขมอ่ะ
เออโขม
โขมไม่ใช่ขม
มีสระโอด้วยผักโขม
เออ อันนี้เก็บไป
มันต้องผักโขม
เห็นไหมหมดแล้ว
มาจากลุ่มแม่น้ำโขง
ค่ะเราจะมาล้างผักโขมกันนะคะ ก่อนที่จะนำไปลวกค่ะ หลังจากตั้งน้ำให้เดือดแล้วเราก็จะใส่ผักโขมลงไปนะคะ ใส่เลยครับ นี่แหละหมดเลยลูกหมดเลย แล้วขยุ่มในนี้เอา กลับในนี้เอา ลวกผักโขมในน้ำเดือดนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะไปน็อกน้ำเย็นค่ะเอาเราขั้นตอนนี้เราใช้ประมาณสักห้านาทีค่ะกลับไปกลับมาอันนี้เราทำเยอะนะคะก็ทำให้ใส่กระทะจะกลับยากนิดนึงแต่ถ้าเกิดเป็นหม้อลวกเราก็ลวกทีเดียวได้ใช้เวลาประมาณห้านาทีในน้ำเดือดจัดจัดเลยครับผมเดี๋ยวเราจะคีบมาใส่ในนี้ เบาไฟนิดนึงก็ได้ครับเดี๋ยวมันกระเด็นใส่หน้า หลังจากเราลวกผักโขมในน้ำเดือดประมาณห้านาทีนะคะเราก็คีบออกค่ะใส่ในน้ำเย็นนะคะเพื่อน็อกน้ำเย็นให้สีเขาสวยนะคะ อันนี้ เอฟ ซี เราตื่นเต้นนะคะครั้งแรกที่ทำค่ะต่อไป เอฟ ซี ของเราเป็นพ่อบ้านจะได้ไปทำให้ลูกๆพวกเขาทานนะคะเพราะว่าเขาชอบผักโขมอบชีสแน่นอนค่ะทายาทต้องชอบแน่นอน
จริงๆก็ ก็สนุกดีครับ
เออเป็นการเรียนรู้ไปด้วยนะคะเรายังไม่หมดนะคะอีกหนึ่งกระทะค่ะ เนี่ยค่ะ ผักโขมนี่ประมาณหนึ่งกิโลเลยนะคะก่อนที่จะลวกน้ำนะคะแต่เดี๋ยวเราจะใช้แค่หกขีดค่ะหกร้อยกรัมเองนะคะเราเก็บมาเยอะนะคะใช้ไม่หมดไม่เป็นไรค่ะเราก็น็อกน้ำเย็นที่เหลือก็แช่ช่องฟิตถ้าอยากทำเมื่อไหร่ก็เอาออกมาละลายน้ำเย็นนะคะแล้วก็ทำได้เลยค่ะหลังจากเราลวกผักโขมแล้วเราจะมาน็อกน้ำเย็นนะคะแช่น้ำเย็นประมาณสามสิบวินาทีค่ะให้เขาเย็นตัวลงนะคะพอเย็นแล้วอย่างเงี้ยค่ะพอเย็นจับได้แล้วเราก็ เนี่ยค่ะบีบเอาน้ำออกนะคะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะไปหั่นผักโขมกันนะคะบีบน้ำออกอย่างนี้นะคะผักโขมเราก็จะยังคงความเขียวอยู่นะคะเมื่อโดนน้ำเย็นนะคะสีก็จะสวยไม่เหลืองนะคะเนี่ยค่ะก็จะได้ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวไปหั่นผักโขมกันค่ะที่เราลวกผักโขมแล้วจะต้องนำมาหั่นนะคะให้ละเอียดแบบนี้ค่ะ ค่ะมาดูวัตถุดิบนะคะที่เราจะใช้ทำผักโขมอบชีสนะคะ เดี๋ยวแม่สดจะให้ เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี กายเป็นคนแนะนำนะครับว่าใส่อะไรบ้างค่ะ แนะนำเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาแนะนำวัตถุดิบในการทำผักโขมอบชีสนะครับ เริ่มอย่างแรกก็คือผักโขมหกขีดนะครับ อันนี้หอมใหญ่สองร้อยห้าสิบกรัมนะครับ อันนี้เห็ดแชมปิญองหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมนะครับ คืออันนี้ แล้วก็เบคอนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกรัมครับ จานนี้ เชดดาร์ชีสสองร้อยห้าสิบกรัมนะครับ แล้วก็มอสซาเรลล่าสี่ร้อยกรัม อันนี้นะครับ แป้งสาลีเราใช้เจ็ดสิบกรัม อันนี้ครับ นมจืดห้าร้อยมิลลิลิตร อันนี้ครับ แล้วก็เนยจืดสองร้อยกรัมนะครับ อันนี้ วิปครีมเจ็ดสิบห้ากรัมนะครับ พริกไทยป่นหนึ่งช้อนชา แล้วก็น้ำมันพืชสามช้อนโต๊ะนะครับ อันนี้ใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ เปิดไฟแล้วก็ใส่น้ำมันไปสามช้อนโต๊ะนะคะ เราจะผัดผักก่อนนะคะ ส่วนที่เป็นผักเบคอน วัตถุดิบที่หยาบเราจะผัดแล้วพักไว้ เพราะเราเราใช้เยอะนะคะ เราจะ ผัดสองครั้งค่ะ ผัดส่วนที่เป็นน้ำแล้วก็ส่วนที่เป็นผักค่ะ หลังจากนั้นก็เอาหอมใหญ่นะคะ ลงไปผัดให้หอมเลยค่ะ เราจะผัดหอมใหญ่ให้หอมใหญ่สุกเลยนะคะ แล้วก็จนมีกลิ่นขึ้นมา แล้วก็สีของหอมใหญ่เนี่ยจะใสๆเลยค่ะ
ต้องต้องผัดนานใช่ไหมครับ อันนี้
ก็อันนี้ผัดหอมใหญ่จนเขาใสๆแล้วก็มีกลิ่นหอมขึ้นมา
น่าใช้เวลา
คือสุกดีแล้วอะค่ะ
อืม อืม
เพราะว่าเวลาเราผัดเราจะพยายามให้มันเนียนนุ่มไม่ให้เป็นชิ้นไม่เหมือนผัดข้าวนะคะ
อ๋อ
ถ้าเราลองชิมมันก็จะไม่มีรสฉุนเนี่ยมันจะต้องมีรสหวานออกมาจากหอมอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ถ้าเราทำน้อยๆเราก็ใช้เนยผัด ครีมก่อนแล้วใส่ ส่วนผสมหยาบได้ แต่อันนี้เราทำค่อนข้างเยอะนะคะ ก็เลยต้องแยกออกเป็นสองครั้งค่ะ พักไว้ก่อน
อืม อันนี้ทำไมถึงเลือกใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวครับ
น้ำมันอะไรก็ได้ค่ะจริงๆอะนะคะแต่ว่าที่ครัวมีน้ำมันมะพร้าวก็ใช้น้ำมันมะพร้าวประจำก็เลยเอาน้ำมันมะพร้าว
อ๋อ อืม
จริงๆเป็นน้ำมันหมู น้ำมันพืชก็ได้นะคะ อะไรก็ได้ค่ะที่ที่มีอยู่ เพราะเดี๋ยวเราจะใส่เบคอนลงไปอีกนะคะ มันก็จะมีความมัน
อ๋อ อืมได้ความมันจากเบคอนอืม
จริงๆ เอ่อเบคอนเนี่ยเราเปลี่ยนเป็นแฮมก็ได้นะคะ
อืม
เป็นเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้ค่ะ ที่เป็นโปรตีน
อ๋อ
พอดีว่ามีเบคอนก็เลยใส่เบคอนนะคะ
อ๋อแล้วแต่ความชอบเลยตรงนี้
ใช่ค่ะ
อืม
เพราะว่าตัวหอม หอมใหญ่เนี่ยจะเป็นตัวชูโรง ถ้าหอมใหญ่เราผัดไม่สุกก็จะทำให้ส่วนผสมอื่นนะไม่หอมไปด้วยนะคะ
อืมเหมือนเป็นพระเอกเลยนะครับตัวนี้
ใช่ค่ะ ถ้าไม่มีหอมใหญ่ก็คือจะไม่ได้เป็นผักโขมอบชีสค่ะ มันก็รสชาติมันจะเปลี่ยน มันก็จะเป็นผัดผักโขมไปครับ
อืม
สุกดีหรือยังเอ่ยโอเคพอใสๆแล้วนะคะ
อืม
เห็นความใสของมันแล้ว พอเห็นความใสของมันแล้ว เราก็จะใส่เบคอนครับ เบคอนลงไปคน
อืม ครับต่อไปเบคอนนะครับ
ให้อ่าใช่ครับ ใส่เบคอนลงไปเลย ก็ผัดครับ น้ำมันเบคอนจะออก
นี่ต้องผัดจนสุกเลยไหมครับเบคอน
อ่าให้ให้กะว่าเบคอนสุกอะครับ ไม่ถึงขนาดว่ามันออกมามากเกิน เดี๋ยวเราต้องผัดเห็ดผัดผักโขมเข้าไปอีก
อ๋อ อืม
มันสุกง่ายอยู่แล้วเนาะเบคอน เราก็ใส่เห็ดครับผม
อ่า อ๋อต่อไปก็เห็ด
อ่าใส่เห็ด
ครับต่อไปเห็ดนะครับ
ส่วนใหญ่เขาใช้เห็ดแชมปิญอง จะเข้ากันดี จริงๆก็น่าจะเป็นเห็ดอื่นก็ได้นะคะ แต่ที่เขานิยมแล้วก็กลิ่นของมันเวลาไปใส่กับผักโขมแล้วมันจะได้รสชาติที่พอดีอะค่ะ
อืม
หรือถ้าไม่มีไม่ใส่ก็ไม่ผิดนะคะ
อืมอ๋อ
แล้วแต่บางคนไม่ชอบทานผักทานแต่ผักโขมอย่างเงี้ย
บางคน อืม
เสร็จแล้วก็ใส่นี่เลยครับ
อ่าครับพระเอกของเรา
ใส่ผักโขมลงไปเลย ผัดให้เข้ากันดี อันนี้เราใช้ไฟกลางนะคะ ผัดส่วนผสมให้เข้ากันดีค่ะ กลายเป็น เอฟ ซี สามารถไปทำที่บ้านทานได้เลยนะครับ เนี่ยคนที่ลงมือเองจะได้เปรียบ
ได้ครับ อืมต้องขอยืมสูตรคุณแม่ไปเลยครับ
<laughs> ได้เลยครับผม
<laughs> เดี๋ยวไปลองทำให้ที่บ้านครับ
หลังจากที่เข้าดีแล้ว เราก็จะปิดไฟนะคะ ปิดไฟเลยครับผม
อ่า
แล้วก็เทออก
อันนี้ผัดเสร็จแล้วนะครับก็จะเทใส่อีกถ้วยหนึ่งนะครับผัก
พักไว้ก่อนพักไว้ก่อนครับ
อ่าผัดให้หมดนะครับ
เดี๋ยวไปทำส่วนผสมที่เป็นน้ำกันค่ะ
ต่อไปจะใส่เนยจืดนะครับ
ค่ะ เราจะทำน้ำส่วนผสมที่เป็นน้ำของผักโขมอบชีสนะคะ ใส่เนยลงไปละลายก่อนค่ะ
เนยจะละลายไวมากๆนะครับ
ขั้นตอนนี้เนยละลายหมดแล้วก็ทยอยใส่แป้งแล้วคนค่ะ
โอเคครับ
คนให้ทั่วนะคะ เบาไฟค่ะ
อืม
ใส่นมลงไปนะคะ เพื่อจะละลายแป้งนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ใช้ไฟอ่อนที่สุดเลยนะคะ ขั้นตอนนี้ ขั้นตอนนี้เติมพริกไทยนะคะเอาลงไปได้เลยตามชอบนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะเออขั้นตอนนี้เราเติมนมลงไปอีกได้ ถ้าถ้าสมมุติว่ามันข้นเกินนะ สมมุติมันข้นเกิน
อ๋อ คือเราจะไม่เอาเป็นเนื้อมากใช่ไหมครับ
อ่าใช่ค่ะค่ะ
ต้องเหลืออ่า
เราจะใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ เพราะเขาบอกว่าไม่ให้เค็มประมาณนี้นะคะ
อ๋อ
โอเคค่ะ
โอเคครับ
ประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ หลังจากนั้นเราจะใส่วิปครีม ใส่วิปครีมคนเลยค่ะ ส่วนผสมให้เข้ากันดี ขั้นตอนนี้ถ้าใครอยากใส่ให้เนื้อมันเหนียวนะคะ เราก็ใส่เชดดาร์ชีสลงไปได้ ใส่ผักโขมที่ผัดไว้ก่อนลงไปผัด
อ่าอันนี้ผักโขมที่ผัดไป
พร้อมส่วนผสมที่เป็น น้ำนะคะ แล้วเดี๋ยวคน คนเร็วเลยครับ เดี๋ยวมันเหนียว
อ๋อเดี๋ยวมันจะเหนียว
เอ่อเดี๋ยวเพราะว่าเราใส่วิปครีมลงไปแล้ว
นี่
เดี๋ยวมันจะข้นติดกันเราต้อง
เชฟเชฟต้องรีบแล้ว
กวนทุกอย่างให้เข้าด้วยกัน ให้ผักโขม
เชฟรีบ
ให้แทรกซึมไปผ่านผักโขมทุกใบ โดยการดูไฟด้วยอย่าให้ไหม้ รสชาตินี่เราชิมแล้วก็เติมได้เลยนะคะ ใครชอบเค็มก็เติมเกลือเข้าไป ใครชอบรู้สึกว่าให้มันชุ่มๆหน่อยก็สามารถเติมนมได้ขั้นตอนนี้ค่ะ
เอาละครับหลังจากที่เราคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเนี่ยเราก็จะทำการปิดไฟนะครับแล้วก็จะนำที่ผสมกันแล้วไปใส่ในภาชนะเล็กๆนะครับแล้วก็นำไปโรยชีสแล้วก็จะนำเข้าเตาอบต่อไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะนำที่เราผัดส่วนผสมเข้ากันแล้วเนี่ยมาใส่ถ้วยนะครับ โดยเราก็จะตักใส่ถ้วยเนี่ยประมาณสามส่วนสี่ของถ้วยนะครับแล้วก็พักรอไว้ จากส่วนผสมที่เราทำทั้งหมดเมื่อตะกี้นะครับเราก็มาเรียงใส่ถ้วยแล้วจะได้ทั้งหมดสิบสี่ถ้วยนะครับตอนนี้ก็พร้อมที่จะไปเข้าเตาอบแล้วนะครับเอาออกมาพร้อมที่จะกินเลยนะครับก็เดี๋ยวไปชมกันครับ อันนี้นะครับเราก็จะใช้เป็นเตาอบลมร้อนนะครับความร้อนจะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบองศานะครับโดยเราจะอบเป็นเวลาทั้งหมดสิบนาทีนะครับถ้าที่บ้านใครไม่มีเครื่องอบแบบนี้ก็ใช้เป็นเครื่องอบอื่นก็ได้นะครับเป็นเครื่องอบขนมปังอะไรอย่างนี้ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันครับ อ่าอันนี้ก็ผ่านไปสิบนาทีแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะคีบ ตัวผักโขมอบชีสเนี่ยนะครับออกมาใส่จาน อ่าก็พักไว้หายร้อนสักแป๊บหนึ่งนะครับ
ค่ะก็เสร็จแล้วนะคะ เมนูผักโขมอบชีสนะคะ วันนี้แม่สดได้รับเกียรตินะคะ จากผู้มาเยือนนะคะ ก็คือเป็นเพื่อนของลูกค่ะ มาเที่ยวที่บ้านเราก็เลยทำเมนูนี้ค่ะ พิเศษสุดเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวต้องขออนุญาตไปชิมกันก่อนนะคะ เดี๋ยวว่ารสชาติเป็นยังไง เดี๋ยวให้ เอฟ ซี เราเป็นคนบอกอีกทีนะคะ ค่ะ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราต่อไปค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ร้อน
เป็นอย่างไรบ้างคะ น้องเมย์
ก็อร่อยมากเลยครับหอมชีสแล้วก็ได้กลิ่นเบคอนนิดๆเลย
อืมค่ะ อร่อยก็ต้องทานเยอะๆค่ะ ว่าไง เอฟ ซีมอส
ร้อน อร่อยครับ
เบคอน อ่า เอฟ ซี กายเป็นอย่างไรบ้างคะ
อร่อยมากเลยครับชีส
อร่อยจริงนะ
ชีสนี่หอมมากๆเลยครับ
โอ้โห เนี่ย การันตีจาก เอฟ ซี นะคะ เนี่ยมาทานถึงบ้านเลยนะคะ วันนี้ต้องทานกันให้หมดเลย สิบสี่ ถาดใช่ไหม โอเคค่ะ
โอ้
กินแล้วก็ต้องออกไปวิ่งออกกำลังกายกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ